สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับเป็นแสดงเขากินข้าวเที่ยงอยู่พี่น้องงานหลายแห้งครับเห็นงานจะลงกินข้าวเที่ยงครับ ตอนนี้ หลานไส้ก็ไปหากับเขาวครับ ตอนนี้ก็ล่างเอาชิ้นส่วนที่สำคัญเฉพาะที่สำคัญสำคัญที่ลูกค้าที่เอาไป โรงกลึงมืออื่นครับ ก็มี การครับผม ชุดการ ในชุดคอเวียงครับ ล่างเรียบร้อยแล้วครับ ชุดก้านลูกสูบ นี่ก็ นี่ครับสำคัญเลยสองอย่างนะครับ ในชุดฟ้าบนครับ อู้แดดแห้งไรครับพี่น้องมาเลย นี่ครับ ล่างเรียบร้อยครับ นี่ก็ล่างเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นสิเอาไปเองนะครับ ล่างไว้เพิ่น นี่ก็มีเขามาสองคันดีครับ ตัวนี้เป็นรถไถ รถติ๊กแต๊ก สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับ เดินตามครับ ตัวนี้ปัญหาอาการคือน้ำมันออกท่อไอเสียครับ น้ำมันเครื่อง น่าสิเครื่องรวมครับ อาจจะได้รื้อเฮ็ดเครื่องครับตัวนี้ คูโบต้าครับผม เขาแรงเครื่องครับ เป็นโครงในตำนานครับ ลิงลมครับ นี่ครับ อยู่บ้านพ่อเพิ่นก็ใส่รุ่นนี้แหละครับโครงลิงลมครับ ใส่ดีครับพี่น้อง ไถหน้านี่โอ้สุดยอดเลยครับ แล้วก็อีกคันหนึงครับนี่หกล้อในตำนาน หกล้อเขาเอิ้นหกล้อกระป๋องครับแล่นแถวกรุงเทพ ซอยแคบๆเขาได้ออกง่ายไปสะดวกครับมีอาการ ปัญหาคือแหนบหักครับ แหนบร่องตัวบนหัก นี่ครับ ลื้อออกมากกว่าเสียดายครับ ปัญหาเกิดขึ้นครับว่าสิเปลี่ยนแค่แหนบบ่ต้องขัน ยกแหนบลงคือ หูสะดือขาดครับ ก็เลยต้องเอาลงมาครับ เปลี่ยนบูทใหม่ พอถอดลงมากับพ่ออีกครับ เจอหักอีก แหนบบนหักอีก จะเปลี่ยน หลายอย่างครับ แล้วก็สิ เพิ่นเอาเก่ามาให้ครับจะตัด เปลี่ยนใหม่ให้เราครับ ครับ ตัวนี้สิเฮ็ดเครื่องครับ ที่ว่าลูกค้าสิ เอาไปโรงกลึงในตัวจังหวัดมื้ออื่นครับ ส่วนคันพ่อใหญ่นี่เพิ่นว่าบ่ายสามเพิ่นสิออกมารับรถคือสิบ่แล้วดอกพ่อใหญ่เอ้ยคือสิค่ำๆพุ่นล่ะครับ ว่าอาการมันลามครับถอดออกมากับพ่อพุ่นพ่อพี่ครับรถ เราเฮ็ดงานหนักแรงครับพ่อใหญ่ เอาจนหูสะดือขันบ่ออกขาดเลยครับต้องเปลี่ยนหูสะดือใหม่ เปลี่ยนบูทให้เราแล้วครับ มื้อนี้ ลูกน้องบ่มาครับ ลูกน้องช่างใหญ่บ่มามื้อนี้ เบิกเงินไปเมื่อวาน จักได้เข้าบ้านบ่หลานชายนี่ล่ะครับ บ่ได้มามื้อนี้ก็เลยเฮ็ดกันอยู่สองคนครับ ก็อย่างที่เห็นล่ะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม กด Subscribe ครับผม กดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิป ใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิป คลิปใหม่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ผิดบ่ถูกครับพี่น้องหิวข้าว หิวข้าวหลายแล้วบ่ายสองกว่าแล้ว ครับผม นี่ครับ โอ้ย งานเข้ามาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ พอได้เฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้แดดร้อนหลายครับพี่น้อง ร้อนแรงครับ อู้สุดยอดเลย บรรยากาศโดยรอบครับผม เอ่อคันนี้ก็ ถอด ยกลงเรียบร้อยครับ เครื่องล่าง คันนี้หมดหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเกียร์ ชุดเกียร์เพิ่น เจ้าของเก่าเพิ่นแต่งมาครับ ปืนปลายเกียร์ ปัญหามันคือยกหัวบ่ได้ครับรุ่นนี้ คันน็อตยึดเลยครับ ก็คือต้องอาศัยแบบเอาเชือกมัดโยงไว้กับคือบ้านครับ ครับ หัวเป็นรุ่นเก่าครับ ยึดน็อตนี่ ยกบ่ได้คือรุ่นใหม่ครับ มันเป็นรุ่นเก่า ดำครับ หาเหล็กหาไม้รองดีๆครับ อันตราย นี่ก็คัน แต่ว่าคันซี่ตัวนี้ยังงามเลยครับ คันซี่ยังเป๊ะเลยครับ บ่มีปัญหาเลยครับบ่ผุนำคันซี่งามแรงครับรุ่นนี้ ยอมรับครับ ยอมรับว่า คันซี่เพิ่นยังเอี่ยมเลยครับ กระบะก็ยัง บ่มีผุเลยครับ นี่ครับ ให้เบิ่งรอบๆครับ สภาพยังแจ่มเลยครับ โดยรอบแล้วสภาพภายนอกนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่ว่ามีเงินเนี่ยจักสองแสน ยกหัวใหม่เลยครับ ยกเครื่องใหม่ สองแสนกว่าๆนี่จบเลยครับ สำรวจใหม่เลยแล้วครับ เพราะว่าเซตระบบเฮ็ดดีๆนี่โอ้ใส่งานจนหลงแล้วครับ ข้างนอกก็รถ หลานชาย สองคันครับกับหลานสาวโอ้รถผมครับจอดอยู่ ก็มีหมองจอดครับเต็ม ตัวนี้ก็เป็นอูเก่าครับ เป็นอูซ่อมรถเก่าที่หลานชายเพิ่นเฮ็ดเคยเฮ็ดงานอยู่ครับ ร้านเก่าลูกพี่เพิ่น ตอนนี้ลูกพี่ก็ เพิ่นเสียชีวิตนะครับ ก็เลยปิดกิจการลงเล่า ทีนี้ก็ เพิ่นมาซื้อที่ครับเพิ่น ตำรวจเพิ่นมาซื้อที่เพิ่น จับรถมาขายเพิ่นก็เอารถมามีหม้องจอดครับ อยู่บ้านเราก็เต็มเราก็เลยซื้อที่แล้วเราก็มาเอาจอดไว้นี่ครับอยู่ รถดำก็แล่นดินเรื่อยๆครับช่วงนี้ นี่ครับ รถดำรถดำ สุดยอดเลยครับคันนี้ รถดำในตำนาน แล่นดีมากๆเลยครับคนดินนี่โอ้ สุดยอดแห้งครับ รถขนดิน แถวกรุงเทพฮิตแห้งครับอยู่บ้านแฟนนี่ ประมาณยี่สิบสามสิบคันละครับ ออกแล่นดินให้แล่นงานอยู่กรุงเทพครับ สุดยอดเลย เข้าซอกซอยนิดหน่อยนี่ไปได้หมด เราขับเองตอนแรกเราออกให้ลูกเขาโอ้ยออกให้ลูกเขยครับ ทีนี้ลูกเขยเราบ่ขับ เราก็ไปเอามาคืน มาขับเอง แต่ว่ายังอยู่ค่างวดสองแสนกว่าแล้ววะ นี่ครับคันนี้ครับ ของใหม่ๆงามแฮงแล้วว่าโอ้เครื่องทรงเครื่องเสียงพร้อมครับแอร์เย็น เครื่องก็เฮ็ดใหม่ล่ะครับ บิวใหม่ เราขับจนน็อก สองเทื่อแล้วครับพ่อใหญ่ เราขับบ่ค่อยเบิ่งรถนะครับบ่ได้เบิ่งน้ำที่นี่น้ำแห้งครับ เครื่องน็อกก็เฮ็ดอยู่กับร้านนี่แหละครับร้านมันมาเฮ็ดอยู่นี่นะครับ เพิ่นน่ะเฮ็ดเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้ว รอบนี้ก็มาเปลี่ยนแหนบ เราก็เข้ามาเรื่อยอยู่ครับ แต่ช่วงงานหลายๆก็บอกว่าให้เราไปทางอื่นก่อนเราฝ่ากไปแล่นดินเราก็ไปทางอื่นแต่ช่วงนี้ เรามาก็พอดี ล้างของพอดีก็เรามาก็ เราเฮ็ดให้เราครับก็ถอดออกติอาการมันบานปลายติพี่น้อง พ่อพุ่นพ่อพี่ เห็นหลายอย่างหลายแนว แต่โทรไปบอกเล่าแล้วล่ะครับ เราก็ว่าเปลี่ยนไปเลยครับ เพราะว่ารถเราใส่งานเนาะ เมื่อวานนี้เราก็ได้สิบห้าเที่ยวถอยดินไกลๆแล้วว่า พ่อใหญ่อายุหลายแล้วครับ ผมเป็นสิ หกสิบกว่าแล้วบ่ครับ พ่อใหญ่แต่เราแข็งแรงครับ ขับรถเองหยังเองทุกอย่าง สภาพโดยรวมก็โอเคครับ หัวเป็นของอีซูครับ อู้ ขนาดบ่ายสองกว่าแดดแห้งบักคักเลยครับ ฝนก็บ่ตกนำเพราะว่าปีนี้นี่ ฝนสิลดน้อยลงครับ ฝนก็สิบ่หลายคือปีก่อนนำ ร้อนแรงครับ ขอบคุณครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปเนาะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณครับ